สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องป่องป่ายที่กำลังรับชมช่องของตุ๊บตับไก่ทองนะตอนนี้นะคะพี่น้องคะเมื่อนี้จะพาไปเบิงย้ายหาพระทานนะคะตลกท่านหนึ่งของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์เอาแต่งแล้วแล้ววะ
แล้ว
อู้มาจะมาเบิงการแต่ง
กำลังสิบเบอกกำลังสิบบอกม่วง
กำลังจะกำลังจะมาทายการแต่งงานแต่งตัวของ
เอามาเบิ่งต่อ
ย้ายหาสนอกว่า ว่ามีหยังบ่ว่า แต่ว่าขอแต่มูคืออีบอยสนอก <laughs>
บอกแล้วงานไหนงานนั้น
เออเฮ็ดให้คนได้ว่าเนาะ
กำลังมือเรื่องหมดสุด
เออเรื่องหมดสุด
จะยังกับกล้ารับงาน
อันอีพิกกี้ว่าอยู่ว่าอัน ซื้อแน่อันอีพิกกี้ว่า
มันก็ซื้ออยู่มันบ่ไป
<laughs> อันเบิ้งวิกผมมันมันไปจ้างเขาก้าวให้
เออเออ
มันก็ไปวางไว้ใส่ขี้ดินขี้หญ้ามันไม้ไงมันนี่
เออมันก็พลาดน้ำรถน้ำล่ามัน
มันมันมันรักษายังเป็นบ่นี่
บ่
มันอีบอยนี่ไปรักษาเขายังรักษาบ่ได้เนาะ
เออ
<laughs>
ถ้ามากับการรับงานกูว่า
เอาคลิปนี้ใครบอกถึงเจ้าหรือบอกถึงอีบอยเนี่ย
เออบอกตัวอีบอย บอกได้เบิดหลายบ่ได้วงการ
<laughs> เออ เนี่ยยังหาเราก็นั่งอยู่ห่านพาได้พี่น้องแล้วบ่มีเต้นชวนตู่เด้ เรา
อยู่ผู้เดียว
พอว่าเรานอนอย่างไหนเราก็นอนหลับนะเราไม่ได้
เมื่อเช้านี่นั่งถารถออกรับอยู่เก้าอี้
อืม อู้เป็นอย่างคือเป็นคนนอนดีแสดงว่าคนเป็นคนจิตดี
คือว่าซั่นง่ายง่ายนอนง่ายไม่ยังไงเนี่ยจะบอกน้ำเฮา
คือนั่งเฮี้ยงกันเนาะ
เออ
ฮะ
ฮะ
ไม่ยังก่อน
คือนั่งเฮี้ยงกันคือแท้สะดวก
เอามาถ่ายอันคลิปเพราะท่านมีคลิปลงช่องมือเนี่ย
ดี
ตลกคู่มีดเนาะ
หนังโป้ตี
คู่คู่ขวัญคู่ขวัญ
ไทยคลิปโป้บ่
<laughs> บ่เร็ว
บอกว่าถึงว่าไทย
คลิปธรรมดาละคลิปโป้งถ่ายกับเจ้า
โอ้ย คลิปโป้ยังไง
<laughs>
ป้าดเครื่องแต่งหน้า
นี่เครื่องแต่งหน้าพี่น้อง
หน้าดารา
สิว่าสัมผัสว่ามีอย่างแน่กระเป๋าเครื่องสำอางไปแต่มีผีให้พี่น้อง
กระเป๋านี่กระเป๋านี่ไม่ไหม้อยู่
อืมอันนี้ยังจากใส่เอาคือกระเป๋ากูแท้
บ่เมียเฮ็ดให้
ฮะ
แต่ว่าเชียงสว่างนี่ แต่สมัยแต่สมัยเรียนอันนี้เมียหาให้
ผู้ใดให้ก็ เมีย
เออ
เอายายยังไหนจังสิมีเมีย ยายก็มีผัวตัวเนาะ
ง่ายจะได้น้ำซะเนาะ
<laughs>
จิตใจกูบ่ใส่เต็มร้อยเด้กู
แต่ว่า ส่งผมไม่หวีคือเขาไปอยู่ได้แสดง
เออเอาอันว่าอยู่บางหันเห็นหวีผม
บ้านบักม่วงแพน
บางหันอันเห็นหวีผมเอ้า
ตี
ได้หวีอยู่บอกผมสนอกใครว่า
ลูกสากเลยแม่ปะ ต้องมาต้องกูไร
<laughs> เออเออ
ฮะเตี้ย
หากระจกผู้ใดเนี่ย
ไอ้โจ๊กหัวหน้าตัวนั้น
แม่กระจกยอดช่องของหัวหน้าปะเนี่ย
อันนี้การแป้งภาพตั้งสมัยเรียนมอขอนแก่น
โอ้ยตาย
ตั้งปีแรกซักเอาดิ
ว่าแม่นั่นยุ่งไปใครใส่เราบอก
ก็มีตลับมาดิดิ
โอ้ติดตลับมานำแป้งนี่ตั้งแต่ตอนไหน
นี่ดิ ฮะ
แป้งนี่ตั้งแต่ตอนไหน
ตั้งบุญแล้วตั้งเรียนมอขอหมดแล้ว
<laughs> โอ้ยคุ้มโพด
นี่ก็บอกตาสีฟ้า
บอกตาสีฟ้า
เออ อันนี้ก็
อ่า อีบิกี้ก็ไม่ยังสิล่ะ
ของอีโอ๊กอันนั้นนี่ลากโมออกนั่นมันซื้อว่าแต่แม่มันใส่บัว
<laughs> เป็นตลับ
ข่อยใส่น้ำเสียหนึ่งโอ้ยข่อยเศร้าใส่เลย
อืม เป็นตลับชนิดที่ว่าเป็นสีฟ้าอย่างเดียว
สะพอมันนั่นอยู่ตามันก็ดอกกระเดีย
มันเป็นมันบ่แม่นสีทาตา มันเป็นงานศิลปะแหม
เออ
มันเป็นงานศิลปะที่
อีหยังบู
<laughs> ที่เขาเอาไปผสมสี
อยู่ขักอยู่เนี่ย
เออ
ของข่อยกันอันนี้ก็สี่ปีเลยนี่
เออว้าด
ต้นได้เบิดอยู่
ใส่จังไหนนี่
ก็ใส่จังซี่แล้ว
คือบ่เบิดเป็นเนี่ย
โอ้ก็กดท่าสองตาเด้อ
ของคอยได้ปีเดียวนึงดิ
เจ้าเจ้าแจ้งเสมอเนาะแจ้งสวยเนาะ
ใช้ละแปลงใช้แปลง
อันนี้ก็แปลงกับโบวัฒนาไห้บ้างเปิดวง
<laughs> สรุปบ่ได้ซื้อเลย
อันนี้การ
ของอย่างนี้
ต่อโชคสิริชัยเอาให้
โอ้ ของของแบรนด์ด้วยนี่
จักบาทผู้นี่
เค เอ็ม เอ พวกนี้นี่
เออ
สองร้อยอัพ
สองแสนกว่า
มาแมนมาแมนเชื่อโคตรตอนนั้น
ที่
<laughs>
ต่อโชคเอาให้
เออใส่ไม่ยัง อันนี้ท่ายังเนี่ย
แล้วก็ดีท่าตาสีแดงนี่ดิ
อ๋อมีมีท่า
เออปั้นแก้มแรง
อ๋อรองพื้นฟ้า
อันนี้ก็สี่ปีกว่า
ก่อนที่เป็นสีฟ้าก็ต้องท่าสีแดงก่อน
เออเออ
สูตรเลยวะ
จัก
สร้างตั้งหน้าเพิ่งไว้เด้อ
สมผสมสี
อืมใส่มีรองพื้นบ่
ต้องพูดกับมีใส่เทละซองใส่เทละทำมี
<laughs> อุ้ยฟิตมี่พุ่นเด้อ
เออ
เอออย่าดูถูกเด้อ
ซื้อเองอันเนี้ย
ใครมาแม่นเจ้าบ่ลงรองพื้นที่นั่นดอก
เอา
ใครมาแม่นเจ้าลงแป้งเลยคือจะไม่
หนาดิหามาตั้งหินแห่นี่ดิ
อ้าวไม่ยังเอ็นเราลงแป้งเลยดิ
โอ้หนาแล้วเนี้ยเยเอ็นน่ะนะ
เอ็นซีน่ะ
แต่เบิ่งไก่มาได้
ไปยัง
วัดสักขยา
<laughs> เราสับลงมาเราสับสับสับตลอดสับ
เออ
สับตลอด
เนี่ยเนี่ยมีอันนี้แหละได้ซื้อเอาเองนี่
โอ้นี่ซื้อเองอ่ะไม่มีในเซเว่นเนาะ
เอออันนี้กับบิ้งใบระเบียบบิ้งใบ
อย่าใส่อย่าใส่
ครับไปยัง
น่าแหละ
เขาใส่หนาขาวเว้ย
เออ
เขาก็ใส่อยู่
ขาววะ
คือมึงเห็นนี่
<laughs> ก็หยอกนะพี่น้องดีอยู่บิ้งใบเอาไปใส่แล้วพี่น้องเอาไปใส่เอาเพลงนี้บริสิทธิ์บ่เนี่ย
วะ
เออเอามีคนเหลี่ยมๆเอาลองท่าเหลี่ยมๆบ้างดูเม
ถ้าใส่ใส่
ท่าเส้นตาเนี่ยไหมเออ
กระจกเนาะ
เนี่ยมันต้องมีเหลี่ยมๆเนี่ย <laughs> เอาเราบ่คือเนาะมันบ่เข้ากันเนาะ
บ่หลี ว่าเขา
เออ เอาเอาเอาแต่ฟ้านั่นแหละคือแล้ว
เอ้ยหลอกกูท่าไหม อ่านี่
<laughs> บ่คือเลยสิมันคนละอย่างกันเนาะอันเหลี่ยมๆนั้นต้องท่ากับสีน้ำตาล
อยากงามอยู่พี่น้อง แต่ว่างามนี่ซ้ำนี่
แล้วก็ซ้ำนี่ละ
ตลก ตลกคือการอยู่แต่ว่า
ไม่ไหวอย่าฝืน
เอา
<laughs>
ลองมึงแล้วแต่งาม
เออเป็นไงโอ้ตายเอาหัวหน้านั่น
แตกซะของหน้าแตกซะเนาะ
นะ
ตลกไงก็ใส่ซอดำ
อ้าว
ตลกเรื่องก็ใส่ซอดำ
อ้าว
อันเดียวเลยล่ะ
แทงเดียวเอาอยู่ได้จักปีแทงเนี่ย
เอาทีนี้เขาก็ซื้อไม่เพราะว่าแทงแต่สมัยเสียงอีสานมันก็เบิด
โอ้สองปีแล้วเสียงอีสาน
สองปีกว่าสามปีก่อนเขาเสียงอีสาน
ใส่ได้คุ้มแห้ง
ตะกี้บ่ค่อยมีงานดี
อ่าเอางานห่างๆงานห่างๆกันเลย
ก่อนจะเขาเสียงอีสาน เออ อันนี้จักบาทบ่ดิ
อันนี้รวบรวมแล้วพี่น้องค่ะ ประมาณนี้ถุงลิปจิกได้เบิดขึ้นพี่น้องบ่ต้องหยังมากมายนะคะ
นี่ซะนี่แหละ
อืมแต่กี้ก็สิซ้ำนี่แหละหมอลำสมัยตะกี้
เนี่ย
หมอแต่มาหวือหวาวังนี่ล่ะยุค ยุคท่านสมัยนี่ล่ะพี่น้องค่ะ
อันคันเขาเจ้าผู้แต่งงานเขาเจ้ากับมือแต่งเขาเจ้างัดนั่นงัดนี้มาท่าเป็นน่ะนะเจ้าของจะสิท่าผู้ใดผู้ชายหรอ
อืม อืม อืมอืมผู้ชายบ่น
เออ
ว่ามันก็เทยเอาเมียก็ไม่ยานามว่า <laughs> เอาไม่อันไม่ยังหาที่ขึ้นสากแล้วพี่น้องค่ะจะไปหาบกระดอนค้อนกระตาไป
ไอ้แม่คุ้มเอาก็ได้เอา ก็ว่ากูคักโพดสิอายให้จังมาเบิ่งพี่น้องมื้อนู้นจังจะไปเบิ่งล่างสุด
เออเอามีหอดล่างบุญดิ
วาย
ขอมันใส่กระเป๋าเป้มันนั่นดอก
ตลก อย่างดีเนาะตลกระเบียบเนาะ
จังเสีย
เออ
<laughs> เอาพี่น้องเอาขอบ
บ่กล้ายังบ่กล้ายังไกลหมู่เลยเอาคลิปเนาะเอาคลิปนี้ไว้เท่านี้พี่น้องยังพอกันคลิปหน้า
ไปยัง เออขอบคุณหลายๆก็ที่เป็นเกียรติที่
สิไปสิไปถ่ายตูบตามคือกันอยู่
อ่าอ่า
เมื่อนั้นถ่ายเอฟออนไปแล้วบัดนี้สิไปถ่ายแต่ละคนละคนไปพี่น้องก็เรียกร้องหลายมาหลายอยู่
อืมอืม อืม
เดี๋ยวจะเจอกันครับคลิปแรกคลิปนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับฝากติดตามจะหานำเด้อ
อ่า